เด้อเก็บผักกะเดาไว้ในท้องพี่น้อง เจนี่ก็ยังย่างหาเลาะอยู่ สิขึ้นวิธีใด น้อ คือว่า สวัสดีพี่น้อง ย่างหาเลาะหาผักกะเดาพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้อง ย่างหาเลาะหาผักกะเดาพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็น่า พี่น้องว่า ยอดก็อยู่สูงสูงพี่น้องมึงเนี่ย ชื่นชมมือช่วงนะจ๊ะเด้อ หาเลาะผักกะเดาพี่น้องเด้อ มา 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 ซอยเก็บกัน ซอยเก็บนะจ๊ะ ไปฝากคนกรุงเทพฯกรุงไทยนะพี่น้องเนาะ มาเด้อ น้องก็น่า พี่น้องว่า ยอดก็อยู่สูงสูงพี่น้องมึงเนี่ย ชื่นชมบุญช่วงนะจ้ะเด้อหาเลาะผักกะเดาพี่น้องเด้อ มามามาซอยเก็บกัน ซอยเก็บนะจ้ากระเดาผักกะเดา เดี๋ยวฝากพี่น้องกรุงเทพลวกไปฝากเขาเขาว่า พี่น้องก็น่าพี่น้องว่า ยอดก็อยู่สูงสูงพี่น้องมึงเนี่ย ชื่นชมบุญช่วงนะจ้ะเด้อหาเลาะผักกะเดาพี่น้องเด้อ มามามาซอยเก็บกัน ซอยเก็บนะจ้ากระเดาผักกะเดา เดี๋ยวฝากพี่น้องกรุงเทพลวกไปฝากเขาเขาว่า ไปฝาก คนกรุงเทพกรุงไทยนะพี่น้องเนาะ มาเด้อ ชื่นชมบุญช่วงนะจ้ะเด้อหาเลาะผักกะเดาพี่น้องเด้อ มามามาซอยเก็บกัน ซอยเก็บนะจ้าไปฝากพี่น้องเอาไปกรุงเทพ หายอดผักกะเดาย่างหาเลาะพี่น้อง ลมก็แฮงแฮง ทุ่งนาก็แห้งแล้งพี่น้องเอ้ยฝนก็มาเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ แต่ก็ซุ่มแหน่จักหน่อยอยู่ แต่หญ้าเพิ่นก็ เด้อหาเลาะยายน้องยายนางยายทองเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ชื่นชมบุญช่วงนะจ้ะเด้อหาเลาะผักกะเดาพี่น้องเด้อ มามามาซอยกันเก็บกัน ซอยเก็บนะจ้าไอ้แงะมึงนะหญ้าเพิ่นก็ได้ เกือบบ่สิฟื้นได้ หาเลาะผักเก็บผักกะเดาไปฝากพี่ สวัสดีพี่น้อง ย่างหาเลาะหาผักกะเดาพี่น้องเอ้ย เด้อหาเลาะยายน้องยายนายายทองเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ไปฝาก คนกรุงเทพกรุงไทยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ สวัสดีพี่น้อง ย่างหาเลาะหาผักกะเดาพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้อง ย่างหาเลาะหาผักกะเดาพี่น้องเอ้ย เอาไปฝากพี่น้อง เขาไปกรุงเทพฯ หายอดผักกะเดาย่างหาเลาะพี่น้อง ลมก็แฮงแฮง ผักกะเดา ผักกะเดา สิไปฝากพี่น้องกรุงเทพฯ ลวกไปฝากเขา เขาว่า